อีกไม่กี่ชั่วโมงธรรมยาตราก็จะเริ่มขึ้นธรรมยาตราครั้งนี้นะก็ต้องถือว่าพิเศษเพราะว่าเป็นครั้งที่ 20 อาตมาเชื่อว่าคงไม่มีใครนะ ที่ เดินธรรมยาตราครั้งแรกแล้วคิดว่ามันจะมีครั้งที่ 20 นะเพราะว่าธรรมยาตรา แต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องใช้ความอดทนความภาคเพียรความพยายาม ยังไม่นับถึง แรงสนับสนุนความเอื้อเฟื้ออุปถัมภ์ของผู้คนนับไม่ถ้วน กว่าจะมีธรรมยาตราแต่ละครั้งแล้วก็กว่าจะสำเร็จในแต่ละปี แต่ก็ ไม่น่าเชื่อว่ามีผู้คน มาร่วมเดินมาร่วมสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ทุกปีจนกระทั่งมาถึง วันนี้ สำหรับหลายคน ธรรมยาตราครั้งนี้เนี่ย พิเศษตรงที่ว่าเป็น ธรรมยาตราครั้งแรก แล้วก็เชื่อว่า ประสบการณ์หลายอย่างของเรา ตลอด 7-8 วันของการเดินครั้งนี้ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ แปลกใหม่หรือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกหลายๆอย่างของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นการเดินกลางแดด หรือว่าการนอนหนาว แบบนอนกลางดินกินกลางทราย รวมทั้งการ เดินอย่างสงบ การที่กลับมาดูใจของตน แต่สำหรับศิษย์เก่า ธรรมยาตรา ครั้งนี้ แม้จะเป็นการเดินครั้งที่ 5 ครั้งที่ 10 นะ หรือครั้งที่ 20 ของตนก็แล้วแต่ แต่อาตมาเชื่อว่า มันจะเป็นการเดิน ที่ไม่เหมือนครั้งก่อนๆเราไปแล้วในธรรมยาตราแต่ละครั้งเนี่ยนะ มันใหม่ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเดินมาแล้วกี่ครั้ง ที่ว่าใหม่ก็เพราะว่า จะมี เพื่อนใหม่มาร่วมเดินนะ อยู่เป็นจำนวนมากทุกปี แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยโดยเฉพาะในช่วง 5 6 7 8 ปีหลังเนี่ย เพื่อนใหม่นี่จะมีสัดส่วนมากกว่าศิษย์เก่า ไม่ใช่ว่าศิษย์เก่ามีจำนวนน้อยลงนะศิษย์เก่า ก็ยังมาร่วมเดินกันเยอะทุกปีนะว่าแต่ว่าเพื่อนใหม่นี่ จะหลั่งไหลมา มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากเพื่อนใหม่แล้วนะสถานที่ที่เราจะ แวะพักหรือเยี่ยมเยือนเนี่ย มันก็มีใหม่เรื่อยๆและที่สำคัญคือว่า ความรู้สึก หรือมุมมองของเรา รวมทั้งภาพประทับ เกี่ยวกับตัวเราก็ดีเกี่ยวกับผู้คนก็ดี มันจะใหม่เสมอ เพราะว่า ประสบการณ์ของเรา ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะทำให้เรามี มุมมองเกี่ยวกับชีวิตที่แตกต่างจากเดิม แม้บางทีเราจะเดิน เส้นทางเดิมนะ แต่ว่า ประสบการณ์ก็ดีวัยก็ดีวุฒิภาวะก็ดีนะทำให้เรา มีความรู้สึกต่อ สถานที่เดิมหรือว่าต่อการเดินเปลี่ยนไป บางจุดบางที่ที่เราเคยรู้สึกยากลำบากรู้สึก เจ็บปวดจนบางทีอยากจะเลิกเดิน แต่ว่า พอมาเดินครั้งใหม่นะเรากลับเดินได้ฉลุยเลยแล้วเรารู้สึกดีกับสถานที่ รู้สึกดีกับความทุกข์ความยากความลำบาก แต่ก่อนเจอความยากลำบากก็ไม่ไหวไม่ไหวใจไม่สู้นะแต่ พอมาเดินครั้งหลังนี่ กลับ ยอมรับหรือว่ากลับยิ้มรับความยากลำบากเพราะเราตระหนักว่ามันคือครูที่วิเศษของเรา เพื่อนใหม่ก็ดีสถานที่ใหม่ก็ดีรวมทั้ง ความรู้สึกใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็ดีเนี่ยมันทำให้ธรรมยาตรา แต่ละครั้งเนี่ย ไม่เหมือนเดิมแต่ละครั้งเนี่ยมันแตกต่างจากครั้งก่อนๆอยู่เสมอ แต่ถึงแม้ธรรมยาตรานี่แต่ละปีจะแตกต่างกันอย่างไร มันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะ ก็คือ ปณิธานหรือจิตวิญญาณของธรรมยาตรา ธรรมยาตราเนี่ย แปล ตรงตัวคือ การเดินเพื่อธรรมะ ธรรมะในที่นี้แปลว่าความถูกต้องความดีงาม เราเดินธรรมยาตราแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อฟื้นฟู หรือว่า เพื่อส่งเสริมความถูกต้องดีงามให้เกิดขึ้น เริ่มต้นก็คือให้เกิดกับธรรมชาติตอนนี้ธรรมชาติเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะถูกเบียดเบียน ถูกเอาเปรียบ ถูกละเลยถูกมองข้าม ทำให้ธรรมชาติ เสื่อมโทรม อย่างต่อเนื่อง อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนพูดอยู่เสมอว่า แผ่นดิน ร้องไห้ป่าไม้กำลังจะตาย หรือบางทีท่านก็ใช้คำว่าต้นไม้ล้มป่วย ป่าไม้ร้องไห้ แผ่นดินกำลังจะตาย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นทั้งที่เมื่อ 40-50 ปีก่อน ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มาก สิงสาราสัตว์มากมาย มีช้างมีเสือมีหมีมีเก้งนั่นก็เพราะว่า เขาถูกเบียดเบียน เขาถูกเอารัดเอาเปรียบ จะเรียกว่าเขาถูก ทรยศก็ได้นะเพราะว่าธรรมชาติเนี่ย เลี้ยงดู อุ้มชุบชูหรือว่าเกื้อกูลนะมนุษย์มาตลอด ใครก็ตามที่ขึ้นมาบนหลังเขา ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าธรรมชาติกลับแย่ลง อันนี้ก็เรียกว่ามันมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นนะกับธรรมชาติไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะทั่วโลกเลย การเดินของเราเนี่ยเราเดินเพื่อ ฟื้นฟูความเป็นธรรมให้เกิดขึ้น กับธรรมชาติ แต่ไม่ใช่เฉพาะกับธรรมชาติเท่านั้นนะความเป็นธรรมเนี่ย ยังจำเป็นสำหรับเราด้วย ธรรมยาตราเนี่ยนอกจากเดินเพื่อความเป็นธรรม ของธรรมชาติแล้ว ยังเพื่อฟื้นฟูธรรมะในใจเราด้วยเพราะว่า ความไม่ปกติความ พร่องความ ไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็เกิดขึ้นในใจของเราเช่นเดียวกัน มันทำให้เราเครียดทำให้เรารุ่มร้อน ทำให้เรา อยากได้ไม่รู้จักพอ รวมทั้งทำให้เราไม่เกิดความสงบสันติ ในตัวเอง ตอนนี้ธรรมชาติไม่ใช่รุ่มร้อนแล้วก็ไม่ใช่เดือดร้อนอย่างเดียว ในใจเราก็รุ่มร้อนเหมือนกัน หลายคนก็อยู่ร้อนนอนทุกข์หลายคนก็กัดกุ้มใจ นะความรุ่มร้อนในธรรมชาติเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับความรุ่มร้อนภายในจิตใจของเราความไม่สันตินะที่เกิดขึ้นกับระบบนิเวศทั่วโลกเนี่ย มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับความไม่สันติในใจเรา ผู้คน ไม่เพียงแต่ไม่รักธรรมชาตินะแต่จริงๆก็ยังไม่รักตัวเองด้วย อันนี้มันเป็นภาพสะท้อนการขาดธรรมะ นะในตัวเอง ธรรมยาตราเนี่ย จุดมุ่งหมายนะก็คือเพื่อธรรมะ ทั้งในธรรมชาติรอบตัว แล้วก็เพื่อธรรมะในตัวเรา หรือผู้อย่างนั้นก็คือเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติภายนอกแล้วก็ฟื้นฟูธรรมชาติ ภายในนะคือในตัวเราด้วย อันนี้มันเป็น ความฝันที่ทะเยอทะยานไปหรือเปล่า อาตมาว่าไม่นะ มันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนสามารถจะช่วยกันทำให้เกิดขึ้นได้ เพราะในแง่หนึ่งเนี่ยนะเรามาเดินธรรมยาตราเนี่ยเพื่อ สร้างความสงบเย็นภายในแล้วก็เพื่อทำตนให้เป็นประโยชน์ นะต่อธรรมชาติหรือต่อโลกนะชีวิตที่ดีงามนะท่านอาจารย์พุทธทาสสรุปไว้สั้นๆว่าคือชีวิตที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ สงบเย็นเกิดขึ้นได้เพราะธรรมะภายในใจของเรานะได้รับการฟื้นฟู แล้วก็ทำให้เจริญงอกงาม และจากนั้นก็ถ้าเราทำตนให้เป็นประโยชน์ อย่างแท้จริงนะมันก็จะเกิดนะความเจริญงอกงาม ของโลกความสมบูรณ์ดีงามของธรรมชาติ อันนี้คือความหมายหนึ่งนะของธรรมยาตรานะเดินเพื่อธรรมะ แล้วก็ขอให้เข้าใจธรรมะในที่นี้แหละนะ มันหมายถึง ธรรมะภายนอกแล้วก็ธรรมะภายใน เราไม่เดินเพื่อโลกอย่างเดียวเราเดินเพื่อเราด้วย ผู้ใหญ่คือเดินเป็นการเดินเพื่อประโยชน์ท่านและประโยชน์ตน ในแง่หนึ่งนะเป็นการเดินเพื่อ เปลี่ยนแปลง โลกรอบตัวให้มันดีขึ้น และขณะเดียวกันก็เปลี่ยนแปลง ตัวเรานะให้ ดีงามมากขึ้นอันนี้ อาจจะต่างจากการเดิน ธรรมยาตรา ในหลายๆที่ แต่ถ้าว่าเป็นธรรมยาตราจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีสองมิติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเดินธรรมยาตราเพื่อสันติภาพ อย่างที่เคย มีที่ประเทศกัมพูชา ธรรมยาตราเพื่อสันติภาพใน กัมพูชาเนี่ยเมื่อ30 ปีที่แล้ว สมเด็จ หลวงพ่อสมเด็จมหาโคสนันทะท่านริเริ่ม เพื่อฟื้นฟูสันติภาพให้เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาหรือเขมร แล้วก็เป็นการเดินนะเพื่อ สันติภาพภายนอกแล้วก็เดินเพื่อ สันติภาพภายในด้วย ถ้าเป็นธรรมยาตราจริงๆมันก็จะมีทั้งสองมิติ ตอนนี้ นอกจากเดินเพื่อธรรมแล้วนะ ยังมีการเดินด้วยธรรมด้วย เดินด้วยธรรมถ้าจุดมุ่งหมายของเราคือธรรมะเนี่ย วิธีการก็ต้อง เป็นธรรมะหรือสอดคล้องกับธรรมะ เดินด้วยธรรมก็คือเดินด้วยความสงบ เดินด้วยสติ แล้วก็เดินด้วยใจที่มีเมตตา ถ้าเราเดินนะ อย่างที่ทำกันทั่วๆไป เดินพาเหรดเดินประท้วง มันก็คงไม่ช่วยฟื้นฟูธรรมะในใจของเราเท่าไหร่ ในการที่เราเดินเพื่อกระตุ้นเดินให้ผู้คนตื่นตัวเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เราก็ ไม่ลืมที่จะ ฟื้นฟูหรือเสริมสร้าง สันติสุขในใจเรา ด้วยการเดินอย่างมีสติ เดินด้วยจิตที่มีเมตตาเมตตาทั้งต่อธรรมชาติ รอบตัวแล้วก็ เมตตาต่อผู้คนที่ร่วมเดินกับเราแล้วก็เมตตาตัวเองด้วย ถ้าเราเดินไม่เป็นนี่เราจะซ้ำเติมตัวเองนะ เราจะไม่ปวดแต่กายเราจะไม่ร้อนแต่กาย แต่เราจะปวดใจและ ร้อนใจด้วย หลายคนเดินธรรมยาตราแล้วก็ทุกข์ทรมานมากเลยเพราะว่าเขาซ้ำเติมตัวเอง แดดร้อนไม่พอยังปล่อยให้ใจร้อนนะ แต่ถ้าเดินเป็นนะเดินอย่างมีสติ ความสงบเย็นก็จะเกิดขึ้นนะกับใจเราแม้รอบตัวมันจะรุ่มร้อนเพียงใดแต่ที่จริงแล้วเนี่ย ไม่ใช่เดิน ด้วยธรรม คำว่าเดินด้วยธรรมนี่ไม่ได้แปลว่าระหว่างที่เราเดินเราเดินอย่างมีสติอย่างเดียวนะ แต่รวมถึงการใช้ชีวิตของเราตลอด 7-8 วันในขบวนธรรมยาตราด้วย ไม่ว่าระหว่างเดินหรือระหว่างที่พัก การใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็ควรจะประกอบไปด้วยธรรม เช่น เราไม่ไปสร้างภาระให้กับธรรมชาติ เราเดินเพื่อธรรมชาติแต่ว่าการใช้ชีวิตของเรา ตามจุด พักหรือว่าตาม จุดค้างแรม ถ้าเราไม่สนใจธรรมชาติเราตัดต้นไม้ หรือว่าเราทิ้งขยะ บางทีก็ทิ้งลงแม่น้ำหรือแม้แต่ทิ้งลงแผ่นดิน อันนี้มันก็ไม่ใช่ เป็นการเดินด้วยธรรมแล้วนะ อย่าให้ชีวิตของเรา อย่าให้การดำเนินชีวิตของเราในธรรมยาตราเนี่ยมันเป็นการเบียดเบียนธรรมชาติ เราจะบริโภคแต่พอดีและเราจะไม่สร้างภาระให้กับธรรมชาติ เราจะอยู่ด้วยความรู้สึกอ่อนโยนต่อธรรมชาติใส่ใจ ต่อ ทุกการกระทำ เพื่อไม่ให้มีผลเสียต่อธรรมชาติไม่ว่าต่อ พื้นดินป่าเขา หรือว่าลำธาร ถ้าเราสร้างขยะหรือว่าทิ้งพลาสติกลงไป ให้กับ ธรรมชาติ โดยที่ไม่มีความตระหนัก อันนี้ก็ถือว่าเรา ไม่ได้อยู่ด้วยธรรมแล้วนะ เพราะฉะนั้นคำว่าเดินด้วยธรรมเนี่ยก็ขอให้เข้าใจว่ามันไปรวมถึงการใช้ชีวิตของเรา ที่จะเป็นไปเพื่อเกื้อกูลต่อธรรมชาติ และถ้าเราเดินด้วยธรรมนะเราก็จะ การเดินของเราก็จะอยู่ในธรรม อันนี้ความหมายของธรรมยาตรานะคือเดินในธรรม เดินในอารักขาของธรรมะ ถ้าเรา เดินด้วยธรรมเดินเพื่อธรรมเนี่ยธรรมะจะอารักขาเรา ปีแล้วปีเล่านะที่คณะธรรมยาตรานะ ได้รับความเอื้อเฟื้อเจือจุนจากผู้คนรอบข้าง เพราะเขามีเมตตากรุณากับเรา หาอาหารมาให้หาน้ำมาให้ ไม่มีคำว่าอดอยาก ในระหว่างที่เดินธรรมยาตราแม้จะหิวโหย แม้จะกระหายน้ำเพราะแดดร้อน แต่ไม่นานก็จะมีชาวบ้านมีผู้ มีน้ำใจเนี่ยนำน้ำมาให้เรา ต้อนรับด้วยน้ำเย็นต้อนรับด้วยอาหาร อันนี้ก็เรียกว่าธรรมะนี่อารักขาเรา ให้ อยู่เย็นเป็นสุข และไม่ใช่ธรรมะจากผู้คนรอบข้างนะธรรมะในใจเรานี่ก็สำคัญนะ เพราะถ้าเราพยายามสร้างธรรมะให้เกิดขึ้นในใจธรรมะในใจนั้นก็จะรักษาเรา แม้จะร้อนกายนะแต่ว่า ใจสงบเย็น อย่างที่เมื่อวานนี้ได้พูดถึงคำขวัญของธรรมยาตราว่าร้อนแต่กายใจสงบเย็น เหนื่อยแต่กายใจเบิกบานทำได้อย่างไร ทำได้ ถ้าหากว่า เราสร้างธรรมะขึ้นในใจ ถ้าเราเดินยังมีสติเดินยังมีสมาธิเนี่ยสติสมาธิจะรักษาเรารักษาใจของเรา ให้สงบเย็น แม้กายเหนื่อยนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากที่หลายคนได้ มาสัมผัสได้มารู้จักจากการเดินธรรมยาตรา วันแรกๆอาจจะเหนื่อยวันแรกๆอาจจะรุ่มร้อนวันแรกๆอาจจะ ทุกข์ทรมาน แต่วันหลังๆแม้ว่ากายจะล้ามากขึ้นนะแม้ว่าจะ เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่า เดินสะสมความเหนื่อยมาตลอด7 วันนะ แต่ว่าใจเนี่ยกลับรู้สึกดีขึ้น มีความสุขขึ้น วันแรกๆหรือ 2-3 วันแรกนี่ปีที่แล้วเนี่ย หลายคนเลยนะ ไม่อยากจะแบกของไม่อยากจะแบกสัมภาระบางคนก็มีลูกไม้เทคนิคนะ หาทางให้สัมภาระตัวเนี่ยนะ ขึ้นรถได้เดินอยากจะเดินตัวเปล่า บางทีเครื่องนอน ก็ไม่มีแต่เครื่องนอนนะยัดใส่อะไรไปต้องเยอะแยะนะ อันนี้ชี้ผมให้กระลอกเลยนะ แต่พอวันหลังๆนะ โดยเฉพาะวันที่เดินไกล ปีที่แล้วเนี่ยเดิน20กว่ากิโล แล้วเราก็กลัวว่า ถ้าเดินช้าเนี่ยนะ มันจะไปถึงที่พักดึกนะดึกในที่นี้เนี่ยอาจจะเกิน 2 ทุ่ม ก็เลยอนุญาตนะว่าให้คนที่อายุต่ำกว่า50เนี่ยสามารถจะเอาสัมภาระขึ้นรถได้ ไม่น่าเชื่อนะ แทบจะไม่มีคนเนี่ยเอาสัมภาระขึ้นรถเลยนะ จะขอเดินด้วยสัมภาระที่หนัก ทั้งที่ 2-3 วันแรกนี่โอ้ย หาทาง ทำทุกอย่างเพื่อให้สัมภาระนะที่ตัวเองแบกนี่มันเบา แต่พอวันสุดท้ายไม่มีใครหรือน้อยคนมากที่จะเอาสัมภาระขึ้นรถ จะขอเดินด้วยสัมภาระ มันหนักก็จริงนะแต่ว่าใจเนี่ยเบาเพราะรู้วิธีเดินสามารถที่จะเอาธรรมะมาใช้รักษาใจ และรวมทั้ง รู้จักเดินอย่างมีความสุขนะแม้ว่ากายจะทุกข์ แม้ว่ากายจะเหนื่อย ไปพบความสุขจากไหนนะ ก็เพราะวางใจเป็นวางใจเป็นเพราะอาศัยธรรมะนะสติสมาธิ รวมทั้งได้พบความสุขที่ประเสริฐคือความสุขจากการทำสิ่งที่ยากให้สำเร็จ แต่ก่อนบางคนและส่วนใหญ่คิดว่าความสุขมันเกิดจากการที่สบายสบาย ทำอะไรแล้วสบายเนี่ยคือสุขนะแต่เดินธรรมยาตราจะพบว่า แม้จะไม่สบายแม้จะลำบากก็สุขได้ แม้ประสบทุกข์ก็ยังพบสุขที่ใจนะอันนี้ก็เป็นคำขวัญหนึ่งของธรรมยาตรา แล้วเราก็พบเองได้นะว่ามัน ถ้าเราวางใจเป็นมันก็มีความสุขนะมันคือความสุขจากการทำสิ่งที่ยากให้สำเร็จได้ ซึ่งตรงข้ามความสุข ที่ไม่ต้องทำอะไรเลยความสุขจากการทำอะไรที่มันสบายๆทำอะไรที่เหนื่อยน้อยที่สุดนั่นแหละคือสุข แต่ว่าสุขที่มันพิเศษคือ สุขจากการทำสิ่งที่ยากให้สำเร็จเพราะมันคือความภูมิใจ ซึ่งเป็นความสุขใจที่ พิเศษกับการไปเที่ยวห้างนะหรือว่าการได้กินของอร่อย หลายคนได้พบความสุขแบบนี้แหละแล้วระหว่างเดินธรรมยาตรา และเนี่ยคือเป็นการเดินในอารักขาของธรรม ถ้าเราเดินด้วยธรรมธรรมะก็จะอารักขาเรา จนสามารถจะนอกจากไม่ทุกข์ ท่ามกลางแดดร้อน อากาศหนาว แต่ว่ายังมีความสุขด้วย อันนี้คือหัวใจธรรมยาตรานะที่อยากจะให้เราได้ตระหนักเอาไว้ ถ้าเราเดินด้วยธรรมถ้าเราเดินเพื่อธรรมเดินด้วยธรรม การเดินในธรรมเนี่ยก็จะเป็นไปได้ แค่นี้แหละนะมันจะเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ คำขวัญปีนี้นะ มัน ปรากฏขึ้นเป็นจริงได้ รดแผ่นดินให้ชุ่มฉ่ำด้วยธรรมะ ตอนนี้แผ่นดินไม่ใช่เฉพาะแผ่นดินไทยมันทั่วทั้งโลกเลยนะ มันแล้งน้ำแล้งน้ำมากคือน้ำไม่ได้ลดลงเลยนะ ตลอดช่วงเวลาหลายพันล้านปีเนี่ยน้ำ ในโลกมันไม่เคยมันก็เท่าเดิม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราพบว่าหลายที่หลายแห่งมันแล้งน้ำเพราะน้ำไปตกที่อื่นนะที่อาจจะ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ แผ่นดินทุกวันนี้เนี่ยกำลังแล้งน้ำ แต่ที่จริงมันไม่ได้แล้งน้ำฝนอย่างเดียวนะมันแล้งน้ำใจนะ แล้งน้ำใจ การที่ฝนแล้ง ในบางฤดู ทั่วทั้งโลกเนี่ยก็เพราะว่าคนแล้งน้ำใจคนไม่รักธรรมชาติคนไม่มีความกตัญญูต่อธรรมชาติไม่มีเมตตาต่อธรรมชาติ ทำลายป่า แล้วก็ ใช้ชีวิตที่เบียดเบียนธรรมชาติอย่างไม่บรรยะบรรยัง อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยก็ต้องไม่รู้ว่าโลกร้อนเพราะอะไร โลกร้อนเพราะ การกระทำของมนุษย์นะแต่ว่า ทั่วทั้งโลกก็ไม่ได้ชะลอ การ ทำลายธรรมชาติโดยเฉพาะการใช้ น้ำมัน การเผาผลาญน้ำมันจนกระทั่งเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะต้องการ เพิ่มความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด รวมทั้งการทำลายป่านะเพื่อ สร้างบ้านเรือนตั้งถิ่นฐานเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจแม้กระทั่งการเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นเนื้อให้เราได้กินอย่างอร่อยอร่อย ให้การ เลี้ยงปศุสัตว์เนี่ย ทั่วโลกเนี่ยมันทำลายป่ามหาศาลเลยนะซึ่งมันก็โยงไปถึงการที่เรากินชอบกินเนื้อด้วย การที่เราชอบกินเนื้อทำให้เราต้องมีปศุสัตว์มาก เป็นหลายร้อยล้านตัวไอ้พวกนี้นี่ สัตว์พวกนี้ก็น่าสงสารนะ แต่ว่าในการที่การเลี้ยงปศุสัตว์เหล่านี้ก็มีผลในการทำให้โลกร้อนมากขึ้น นอกจากทำลายป่าเพื่อทำเป็นไร่ทำเป็นเพื่อปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แล้ว มีเทนเนี่ยของสัตว์เหล่านี้ มันก็มีส่วนทำให้โลกร้อนก๊าซมีเทนนี่ก็เป็นตัวการสำคัญนะ ทั้งหมดนี้เพื่อสนองความต้องการ ความอร่อยอร่อยของคนทั้งโลก อันนี้ก็เรียกว่า เป็นเพราะ ความแล้งน้ำใจเนี่ยมันก็ทำให้ ดินฟ้าแปรปรวนจนกระทั่งเกิดฝนแล้ง งั้นธรรมยากาศปีนี้เราก็ เลยต้องการเน้นว่าเนี่ย แผ่นดินเนี่ยที่มันแล้งน้ำเนี่ยก็เพราะว่ามันแล้งน้ำใจหรือขาดธรรมะ ถ้าเราเอาธรรมะกลับคืนมาทำให้ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ในธรรมเนี่ย รู้จักบริโภคอย่างพอเพียง มีเมตตาใส่ใจธรรมชาติ ฝนฟ้าก็จะกลับคืนมาเป็นปกติ และพื้นดินก็จะชุ่มฉ่ำ ถ้าเราไม่สามารถจะ นำธรรมะกลับมาให้ความชุ่มฉ่ำสมบริบูรณ์เนี่ย มันก็คงจะ ไม่กลับมาสู่พื้นดินแล้วก็ธรรมชาติ เรื่องนี้ก็ค่อยเรียนรู้กันไปนะว่ามันสัมพันธ์กันยังไงทำไมต้อง รดแผ่นดินให้ชุ่มฉ่ำด้วยธรรมะด้วย เพราะปกติเวลาพูดถึงความชุ่มฉ่ำเราก็นึกถึงน้ำฝน แต่เรา มองข้ามน้ำใจหรือความเมตตาหรือรวมๆคือธรรมะไม่ได้ และน้ำใจที่ อยากจะให้มีนะ นอกจากน้ำใจธรรมชาติแล้วคือน้ำใจกับพวกเรากันเองด้วย ธรรมยาตราเนี่ยอย่างที่บอกไว้แล้วนะว่า เราจะเดินไปได้ไกลถึงจุดหมายก็เพราะเราหลอมรวมใจของพวกเราให้เป็นหนึ่งเดียวกัน นอกจากการรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยก็รวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างพวกเรา นั่นก็คือมีความเมตตา มีความสามัคคีกัน พวกเรามากันจากหลายทิศหลายทางจากทั่วสารทิศ ไม่ใช่เฉพาะ ในเมืองไทยนะ แต่ จากต่างประเทศ ปีนี้ก็มีชาวต่างประเทศเยอะนะ จากลาดักอินเดีย ญี่ปุ่น จากอเมริกา จากยุโรป ยังไม่นับถึงมาจากหลายภาคนะ ของเมืองไทย แต่ละคนก็มีอุปนิสัยใจคอ มีรสนิยมแตกต่างกัน แต่ถ้าเรารวมใจล้อมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะ มันก็จะ ขับเคลื่อนไปได้อย่างด้วยดี แล้วเราก็จะเดินธรรมยาตราได้อย่างมีความสุข แม้จะร้อน แม้จะทุกข์ แม้จะเหนื่อยนะ แต่ว่าน้ำใจ จากพวกเราเองนี่แหละที่มันจะช่วย นะหล่อเลี้ยงใจของเรานะให้มีกำลังใจแล้วก็มีความสุขได้ มีความเพลิดเพลินในการเดิน มีความเพลิดเพลินในการทำงาน มันก็คงไม่ง่ายนะ เพราะธรรมยาตรา เส้นทางธรรมยาตราเนี่ย นอกจากลำบากแล้วจุดพักแรมก็ไม่ใช่ว่าจะสบาย ทรัพยากรบางอย่างก็จำกัดนะ โดยเฉพาะห้องน้ำแล้วก็น้ำใช้ แต่ถ้าเรารู้จักแบ่งปันกันนะ เราก็จะอยู่กันได้อย่าง ราบรื่น ทรัพยากรมีจำกัด หลายอย่างในธรรมยาตรามันมีไม่มันมีแต่มันไม่อาจจะไม่มาก มันก็ต้องแบ่งปันกัน ก็ขอให้เรามีน้ำใจในการแบ่งปัน อันนี้จะรวมถึงอาหารด้วย บางครั้งก็อาจจะต้องหนักนิดเบาหน่อยแล้วก็ทนกันให้ได้ เพื่อเฟื้อกัน ปกติเวลาเราเจอความยากลำบากเนี่ย ธรรมชาติคนเราก็จะเป็นแก่ตัวมากขึ้น เพื่อให้ตัวเองลำบากมากกว่านั้น แต่บางครั้งถ้าเรารู้จักร่วมทุกข์กัน นอกจากร่วมสุขแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนั้นเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราสามารถจะทำได้นะ และทำให้การเดินธรรมยาตราของเราเนี่ย ตลอด 7 วันข้างหน้าเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยดี